ป๊าดทุกคน อู้ อู้ย เห็นไหมทุกคน
ก่อแดงค่ะ
อู้ย
เป็นภูเลยค่ะ
สาวเปียที่มือกี่ดอก
สอง
สองดอกแล้วนะครับทุกคน มาดูว่าหมู่นี้กี่ดอก
สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด
เว้ย
สาวเปีย ฝากไว้ก่อน เจ็ดแล้วนะครับทุกคน แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
โอ้ย
22 23 ดอกครับทุกคน โอ้ย มาครับทุกคน ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 26 นะครับ เดือนพฤษภาคม ปี พ.ศ. 2565 ครับ วันนี้ก็มาป่าเดิมครับ พิกัดป่าบ้านหนองเม็กครับ ตำบลห้วยขา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม วันนี้ก็มาเลาะหาเห็ดผึ้งรวมๆ เนี่ยแหละครับ มารอดูด้วยครับว่าเห็ดก่อแดงจะมีหลงเหลือหรือเปล่า เอาละครับทุกคนมารอรับชมกับบ่าวไทยครับ ว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดแค่ไหนครับ ไปรอติดตามรับชมกันครับ ดอกแรกแหกหมานกับเห็ดผึ้งไข่ครับผม
โอ้วันนี้มีแต่ดอกสวยๆค่ะ เห็ดผึ้งไข่ค่ะ โอ้ทุกคน สวยมากเลยค่ะ
เห็ดระโงกแดงครับ
มีดอกเล็กด้วยนะบ่าวไทย
มีดอกเดียวครับผม เห็ดผึ้งนกยูงครับผม ดอกสวยมากเลยสาวเปีย
น้องออกตรงไฟไหม้ค่ะ ผึ้งดำค่ะ
เห็ดผึ้งขมิ้นครับผม
แกงแล้วดอกจะเป็นสีเหลืองๆค่ะ ดอกจะเป็นสีเหลือง อร่อยค่ะ
เห็ดระโงกแดงครับทุกคน
ออกใหม่ค่ะ ถ้าออกตรงใบไม้เยอะเขาจะไม่ค่อยมีดินเท่าไหร่
เห็ดผึ้งนกยูงครับผม
มาค่ะ โอ้ดอกนี่สวยมากเลย สมบูรณ์มากเลยค่ะ พุ่มหนึ่งค่ะ 4 ดอก
หมานอยู่เนาะวันนี้สาวเปีย
มาเลยค่ะเพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้ามาถึงป่า 7:30ครับวันนี้มาสายมาก
โอ้ยดอกสมบูรณ์มากเลยค่ะ ดอกเนี้ย
เห็ดผึ้งดำครับผม เห็ดแดงก่อครับผม
วันนี้มาสายคิดว่าจะไม่เหลือแล้วค่ะ โอ้ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ
ได้แต่แบบนี้เนาะสาวเปีย
ได้แต่แบบนี้เนี่ยสวยมากเลยล่ะค่ะ
ไข่เห็ดละโงกขาวเนาะสาวเปีย
ค่ะ
โอ้ยออกดอกเดียว ดอกสวยๆเลยนะสาวเปีย โอ้โหสาวเปีย
อ๋อ เป็นลุ่มเลยค่ะ
ดอกยังสมบูรณ์อยู่หรือเปล่านี่สมบูรณ์อยู่เนาะ
สมบูรณ์ค่ะ แต่บานเฉยๆค่ะตกทุกวัน
เมื่อวานฝนก็ตกเนาะสาวเปีย ออกตรงเห็ดละโงกเลยทุกคนดูดิ โอ้ย
ออกด้วยกันค่ะเห็ดละโงกก็ออกกับเห็ดไอ้นี่
โอ้ย ตูมใหญ่มากทุกคน ยังไม่เห็นดอกเลยสาวเปีย สาวเปียหมาอยู่ในทุกคนดู
เลยครึ่งตะกร้าแล้วค่ะ
มีแต่ดอกสวยๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ
โอ้โหทุกคน โอ้สาวเปีย โอ้ย โอ้ ทุกคนดูดิโอ้เสียดายน้อง มาครับ
ดอกบานค่ะ
ป๊าดทุกคน อู้ อุ้ยเห็นไหมทุกคน
โอ้โหเห็ดก่อแดงค่ะ
อู้ย
โอ้โหเลยค่ะ
สาวเปียที่มือกี่ดอก
สอง
สองดอกแล้วนะครับทุกคน มาดูว่าหมู่นี้กี่ดอก
สาม สี่
สี่ ห้า หก เจ็ด
เว้ย
มาสาวเปียฝากไปก่อน7แล้วนะครับทุกคน8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
โอ้ย
22 23ดอกครับทุกคน โอ้ยมาครับทุกคน โอ้ยทุกคนดูเห็ดบดดินครับ ดอกสวยมากไม่คิดว่าดอกสวยๆจะหลงเหลือ
ยังเหลือค่ะ
ออกนานมากแล้วนะครับเห็ดบดดินจะออกห่างๆทุกคน โอ้ยดูทุกคน
พุ่มหนึ่ง
โอ้แล้วมีแต่ดอกสวยๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เกิดใหม่หรือเปล่า
ออกใหม่ค่ะ ยังมีจีเล็กๆเขาอยู่ ยังมีดอกเล็กๆ เป็นเชื้อ โอ้ สวยมากเลยค่ะ
ทุกคนพุ่มเดียว เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปของบ่าวไทยแล้วนะครับ มาดูผลสรุปของพวกผมวันนี้ครับทุกคน หมานอยู่ครับทุกคน เดี๋ยวจะไล่ทีละตะกร้าให้ฟังนะครับ ว่าพวกผมได้เห็ดอะไรบ้าง วันนี้จะได้เป็นเห็ดแดงหนานะครับ หรือเห็ดแดงช้ำ แล้วก็เห็ดแดง เห็ดหลังแร่ครับ ได้ทั้งตูมทั้งบานเลยครับ เห็ดหลังแร่กำลังออกครับทุกคน เห็ดแดงช้ำก็มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ แล้วก็ได้เห็ดไข่ด้วยครับ เห็ดไข่โพน มีแต่ดอกสวยๆครับทุกคน เห็ดหลังเขียว เห็ดหลังแร่ ได้หมดเลยครับ เห็ดขาวดิน เห็ดแป้ง ตะกร้านี้จะเป็นเห็ดผึ้งล้วนๆเลยนะครับ ทุกคน จะมีเป็นเห็ดละโงกแดง เห็ดละโงกขาว แล้วก็เห็ดผึ้งนกยูงครับผม เห็ดผึ้งไข่ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ หมานสารพัดเห็ดเลยครับ วันนี้มีแต่ดอกสวยๆครับทุกคน ถุงนี้ signature ครับทุกคน ไม่ต้องพูดเยอะ มีแต่เห็ดแดงก่อครับ มีแต่ดอกสวยๆเลยครับผม วันนี้หมู่เดียว 20 กว่าดอกเกือบ 30 ดอกครับ ถือว่าหมานจัดหมานโพดอยู่ครับทุกคนวันนี้ จัดว่าหมานครับทุกคน มีแต่ดอกสวยๆเลยครับผม เอาละครับทุกคน สุดท้ายนี้นะครับ บ่าวไทยกับสาวเปียต้องอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปด้วยบรรยากาศป่าธรรมชาติแบบนี้นะครับทุกคน สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ